โอเคค่ะ เปิดแล้วค่ะ เช็คเสียงเช็คไมค์หน่อยค่ะ
สวยมาก กล้องสวยมากสวัสดีครับสวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะผม นี่นะ นะครับ นะฮะวันนี้เรามา2เวลานะครับเดี๋ยวผมอัปเดตรถใหม่เพราะช่วงนี้เข้ามาเยอะมากเลยนะฮะกับโปรเด็ดของเรานะครับ gift voucher สูงสุดถึง 30,000 บาทนะครับ แจก gift voucher ทุกคันนะฮะทุกคัน ไม่ต้องลุ้นนะครับทุกคันนะฮะ อย่าง CX3 วันนี้นะครับ CX3 ตอนนี้เรามีสีแดงสีขาวและสีน้ำตาลเราแจกทุกคัน 20,000 บาทนะฮะ เอาเป็นเงินสดก็ได้ส่วนลดก็ได้อะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นนะครับนี่ วันนี้อัปเดตรถใหม่หน่อยเข้ามาใหม่เลย CX3 นะครับวันนั้นเราไลฟ์สีน้ำตาลไปนะครับสีน้ำตาลไปนะ วันนี้มีสีแดงนะครับปี 2019 แท้นะครับตัวนี้เป็นตัว SP ตัว sunroof นะครับเป็นตัว sunroof เลยใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่หลายท่านคง ได้กลับไปทำงานกันบ้างแล้วนะครับเพราะตอนนี้บ่ายแล้ว นะฮะ รถสวยมากนะครับรถสวยมากเดี๋ยวพี่ฝ้ายถ่ายข้างนี้ก็ได้ให้มุมเห็นรถชัดๆเห็นปะเห็นเนาะ นะสวัสดีครับสวัสดีครับผมฮิม AK คานะฮะวันนี้เราเอารถอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ CX3 นะครับรถสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะฮะ นี่ ตัวนี้ได้ปี 2019 นะครับได้ตัว sunroof แล้วนะครับตัวเช้งแล้วนะครับตัว SP ด้วยตัว top สุดเลย ราคาผมบอกเลยว่าถูกมาก ราคารถใหม่ล้านกว่านะครับเช็คได้เลย ราคารถป้ายแดงนะครับอยู่ที่1,060,000 กว่านะฮะเมื่อกี้ผมเช็คเลยหัวนน็อตนะฮะไม่มีขยับเลย ไม่มีขยับเลยนะครับรถสวยมากนะครับ ได้ปี 2019 แท้นะครับเส้นฝากระโปรงเดิมหมดนะ เดิมหมดไม่มีจิกเลย ไม่มีเคลียร์สีนะครับไม่มีเคลียร์สีเลยนะฮะ นี่ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ไม่มีเคลียร์สีเลยได้ปี 2019 แท้นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับเป็นเครื่องเบนซิน นี่ รถสวยมากเดี๋ยวดูเครื่องสีแต้มจากโรงงานครบทุกจุดนะครับ ครบทุกจุดเลย นี่ ดูอาร์คเชื่อมระหว่างคานหน้ากับตัวถังนะครับ ระหว่างคานหน้ากับตัวถังนะฮะอาร์คเดิมหมดนะครับ อาร์คเดิมหมดเลย นี่นะครับ อาร์คกลมๆเห็นเนาะ ซุ้มเสริมเดิมหมดนะฮะอาร์คเดิมหมดเลยเวลาดูรถพวกนี้ครับดูย้อน เราจะเห็นเลยบางทีพลาสติกมันปิดเนี่ยเราดูย้อนเข้าไปนะครับเราเห็นแบบด้านในของรถนะครับถ้ารถมีชนนะครับมันจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนหรือว่ามีรอยต่อของอะไรอันนี้เดิมๆเลยนะครับรถร้านเราการันตีนะครับไม่มีชน นะครับโครงสร้างเดิมและเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับตัวนี้ได้ปี 2019 แท้เป็นตัวเช้งแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับเครื่อง 2,000 ซีซี 156 แรงม้า อัตราเร่งนี้สบายเลย CX-3 นะครับเป็นรถแนว crossover นะครับเป็นแนวแบบลุยก็ได้ใช้ในเมืองก็ได้ใส่ของก็ได้นะครับเหมาะกับทุกรูปแบบของถนนเลยนะฮะเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคันมันจะมีรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับตรงฝากระโปรงเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้นะรถเพิ่งเข้ามาเลยริ้วรอยตรงกันชนหน้าเป็นรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับขัดปั่นได้นะฮะครับผมนอกนั้นเดิมๆเพราะรถไม่เคยเคลียร์สีนะครับไม่เคยเคลียร์สีเลย นี่สวยมาก ปี 2019 แท้นะฮะ ในปี 2019 แท้ด้วย นี่ ตัวนี้เป็นตัว SP นะครับตัว top สุดเลย ราคารถใหม่อยู่ที่ล้านกว่าเลย ตัวนี้ผมขายเพียง 699,000 บาทพี่อย่าลืมนะผมมี gift voucher ให้สำหรับ Mazda CX-3 20,000 บาท รถทุกคันผมมีแจก gift voucher หมดนะครับทุกคันเลยสูงสุดถึง 30,000 บาทพี่เปลี่ยนเป็นเงินสดก็ได้เปลี่ยนเป็นส่วนลดก็ได้เป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นแต่การที่พี่ได้ gift voucher ผมไม่ได้ทิ้งมาตรฐานการดูแลของรถของเรานะครับเข้าศูนย์ทุกคันอยู่แล้วเป็นการบริการของเรารับประกัน1ปีอยู่แล้วนะครับผมรับประกัน ชัดเจนนะครับมีคู่มือการรับประกันให้ด้วย call center ผมแจกทุกกันนะครับ call center ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด24ชั่วโมงใช้ได้ทั่วประเทศแจกให้ทุกคันไม่เลือกคันด้วยนะครับรถเข้าศูนย์บริการชั้นนำทุกคันนะและที่สำคัญดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ 1.99 ของเราได้จริง ของเราได้จริงๆนะครับอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลย ตรงนี้ได้ตัวsunroofนะฮะรถเพิ่งมาเลยผมเพิ่งฉีดน้ำแล้วก็มาไลฟ์เลยนะครับเพิ่งฉีดน้ำแล้วมาไลฟ์เลยนะฮะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับเปลือกรถไม่มีเคลียร์สีนะไม่มีเคลียร์สีเลยหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับ นี่ รถสวยมากนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะ อาร์คเดิมหมด มีริ้วรอยตรงฝากระโปรงเป็นสะเก็ดหินนะตรงฝากระโปรงแล้วก็มีริ้วรอยขนแมวตรงกันชนหน้าเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้หมดนะแต่อยากให้พี่แบบดูเดิมๆของรถก่อนที่เราจะทำการเก็บสีเอาตรงถ้าผมเก็บสีพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าผมเก็บเพราะเราเก็บอย่างดีนะครับเก็บอย่างดีเลยแต่เรามีอะไรเราชัดเจนนะครับ นี่อ่ะ สวยมาก นะครับได้ CX3 นะครับตัว top sunroof เลย ไปดูภายในกันมา ราคาอยู่ที่ 699,000 บาท เอาตรงเลยนะครับถ้าจัดเต็มฟรีดาวน์ 699,000 บาทพี่ผ่อนแค่ 11,500 เอง รวมดอกเบี้ยกับ VAT แล้วนะครับอันนี้คือฟรีดาวน์เลยและพี่ได้ตังค์กลับบ้านไปอีก 20,000 ด้วย พี่จะซื้อสดก็ได้นะหรือว่าจะอะไรก็ได้ผมมี gift voucher ให้ 20,000 เอามาเป็นส่วนลดก็ได้และราคานี้ผมบอกเลยว่าถูกมากยอดจัดจริงๆเขาได้ 700,000 ปลายด้วยซ้ำแต่ผมขายแค่ 699 รถผมไม่แค่ 67,000 โล รถ AK นะครับเราการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันตัวนี้เป็นตัว SP มี Navigator ด้วย เป็นตัวเชงแล้วนะครับเป็นมีนี่โหสวยมากดูคอนโซลนะครับมีหนังกลับเลยเนาะ นี่สวยมากนะฮะ อันนี้คือตัว top นะฮะแล้วมีตัวไอจับเปลี่ยน เลนตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่ามีรถผ่านมาปุ๊บมันจะมีไฟเตือนตรงเลนกระจกอันนี้มันไม่มีผ่านนะฮะแต่ชี้ให้ดูไฟเห็นเนาะ นะครับ คู่มือ book service ครบหมดนะครับ ครบหมดเลย นี่มี book service ด้วยนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับดูจากไฟ ถ่ายได้ ถูกมากพี่ และ CX3 ผมมี 3 สีเลยนะ แล้วสวยทุกคันด้วยนะครับ สวยทุกคัน ตัวนี้เป็นตัว ปี 19 นะครับ เป็นตัว top ของเขาเลย ขายแค่ 699 และที่สำคัญนะครับ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้หรือไลฟ์สดนี้นะครับ รับไปเลย gift voucher 20,000 บาทนะครับ gift voucher 20,000 บาทนะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดซันรูฟให้ดู นี่ ว้าว หน้าหนาวนะครับ ต้องมีแล้วมั้ง หน้าหนาวนะครับ ไปสูดบรรยากาศสดชื่นนะฮะครับผม หน้าหนาวนะฮะ ได้ซันรูฟด้วย นะครับ อันนี้ตัว CX3 นะครับ ปกติเราถ้าเป็นตัวเก่าเราจะไม่เคยเห็น CX3 ที่มีซันรูฟนะครับ ไม่มีซันรูฟ นี่รถสวยมากนะครับ เพดานสวยเลยนะครับ รถเข้ามาใหม่เยอะจริงๆนะครับ ผมเลยขอไลฟ์2เวลาเลยดีกว่านะครับ อัปเดตรถใหม่กันนะครับ ใครอยากสนใจรถอะไรนะครับ ทักมาได้ บางทีไม่ทันได้ไลฟ์หรืออะไรก็มีคนมาจองแล้วนะครับ เพราะช่วงนี้คนหารถใช้ก่อนปีใหม่เยอะมาก แล้วที่สำคัญนะครับ gift voucher 20,000 ไม่พอ พี่อยากได้ขับฟรี 90 วันก็จัดให้ได้ พี่แจ้งที่ปรึกษาการขายก่อนจองเลยว่าพี่อยากได้ gift voucher ด้วย อยากได้ขับฟรี 90 วันด้วย เดี๋ยวที่ปรึกษาการขายผมจะแนะนำให้พี่นะครับ ครับผม ขับฟรี90วันนี้ผ่อนนู่นน่ะหลังกุมภาเลยนะครับใช้ยาวๆนะฮะ รีบเลยนะครับราคานี้ผมบอกเลยว่าถูกมากนะครับราคาโปรโมชั่นเลยแล้วรถผมสวยจริงนะครับรถผมสวยจริงนะฮะ ตัวนี้ได้แอร์แบ็ก8ลูกเลยนะ แอร์แบ็ก8ลูกเลยนะครับเต็ม steam เลยนะครับระบบความปลอดภัยนะฮะ นี่เบาะหนังด้วยนะครับ กุญแจของเราไม่ต้องห่วงนะสำรองอะไรต้องครบอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมดึงตะเข็บให้ดู นี่นะครับแผ่นเพจมาได้อยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่าย แผ่นเพจนะครับอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายหัวนงหัวน็อตนะครับเดี๋ยวผมดึงอาร์คให้ดูรถสวยเดิมมากนะครับ ดึงได้นะครับรถ A ค่ะดึงได้ทั้ง4บานถ้าไม่กล้าดึงให้ที่ปรึกษาการขายดึงให้ดูก็ได้และที่สำคัญนะครับรถของเราเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ ผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักนะเพราะรถผมคัดอยู่แล้วนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับได้ gift voucher 20,000 ด้วย gift voucher ไม่เกี่ยวกับการที่ผมไม่ได้ตั้งเผื่อราคานะไม่ได้ตั้งเผื่อราคาแจก gift voucher พี่เช็คในราคาท้องตลาดได้เลยตัวนี้ปกติมันต้องขาย7ต้นด้วยซ้ำหรือว่า6ปลายต้องมีแต่เลขไมล์ไม่รู้ว่ากันเท่าไหร่แต่ผมได้ไมล์แค่ 60,000 โลผมขาย699แต่มี gift voucher ให้พี่ 20,000 เพราะยอดจัดได้ 700,000 ปลายอยู่แล้วนะครับ เช็คได้นะครับครับผม รถสวยมากฝากไว้ด้วยนะครับกับ CX3 สีแดงปี 2019 แท้ ฟรีดาวน์ครับผ่อนแค่ 11,100 11,500 นะครับรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้ว นะฮะมีลูกค้าผมซื้อรถผมเมื่อวานนะครับดาวเยอะแล้วเขาจัดน้อยแล้วเขาต้องการปิดภายในไม่ถึงปีผมเอาแบบลดต้นลดดอกลดต้นลดดอกพี่ไม่เห็นของรถมือสองเลยแต่พี่จะเจอที่ AK Car นะครับแบบเหมือนผ่อนบ้านอ่ะมีเยอะให้เยอะ เขาจะคิดตามส่วนที่เหลือนะครับ แบบเนี้ยคุ้มมากนะฮะกับลูกค้านะครับมาดูสีขาวเผื่อไม่ได้ปักหมุดนะครับเพิ่งมาเหมือนกันนะครับเป็นสีขาวนมมุกเลยมันออกแบบสีขาวมุกนะฮะสีขาวมาด้า3จะเป็นสีนี้อยู่แล้วนะครับ ออกแบบ น้ำนมมาฮะมุกมุก ไอ้กันศาสตร์นะครับของ A คาเราจะไม่ปล่อยให้ม่วงนะฮะเราเปลี่ยนให้ทุกคันอันนี้เริ่มหมดอายุละเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้เลย นะ รถสวยมาก ตัวนี้ราคาจะถูกกว่าตัวนี้ปี60นะครับ ตัวนี้ราคาจะถูกกว่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 545,000 บาทนะครับ นี่หัวนงหัวน็อตนะฮะสวยมาก เราขายในรถสวยๆนะครับ การันตีโครงสร้างเดิมเลขไมล์แท้ทุกคันนะฮะ นี่ ตัวนี้นะครับ เป็น CX3 ปี เดี๋ยวนะผมดูปีให้เลย รถเพิ่งมาเลย รถเพิ่งมาเลย นะครับ ตัวนี้ปีแป๊บนึงนะครับปี 2016 นะปีผลิต นี่สวยมากนะครับสวยมากราคาผมขายอยู่ที่ 545,000 บาทนะครับ 545,000 บาทได้สีขาวด้วยนะฮะได้สีขาวด้วยอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูให้ดู แม็กหมึกเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรอง top นะครับเป็นตัวรอง top เลยนะฮะเพราะไม่มีไอตัวเลนกระจกบางทีตัวรอง top กับตัว top นะครับต่างกันนิดเดียวจริงๆพี่ต้องดูดีๆเพราะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะฮะ นี่ตัวนี้ปีผลิตปี 2016 นะฮะ ปีผลิตปี 2016 เลย ราคาอยู่ที่ 545 นะครับมี gift voucher ให้อีก 20,000 บาทนะครับรถสวยมากนะฮะ ได้สีขาวด้วยนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทเอง นะครับไม่วิ่งแสนโลพอดีนะครับ 150,000 โลนะครับไม่ใช่ 150,000 นะ 150,000 โลรถผมไม่แท้ทุกคันนะฮะถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดนะครับเหลือแค่ 525 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทพี่ได้ CX3 แล้วนะครับตัวรอง top ด้วยและที่สำคัญเขาปลดล็อกเนแล้วนะได้ navigator ด้วยนะครับมีเนให้เรียบร้อยนะฮะรถสวยจริงๆนะครับดูแผงประตูคอนโซลเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายให้ละเอียดเลยนะครับ นี่นะฮะสวยมาก ซอกเซิร์กเดิมหมดนะฮะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลย อ่ะ นี่นะครับด้านหลัง สวยมาก ได้ตัวรอง top นะฮะได้ปีผลิตปี 2016 ด้วยได้สีขาวมุกด้วยนะครับแล้วรถสวยมากๆที่สำคัญมี gift voucher ให้ 20,000 บาทนะครับจะเอาขับฟรีอีก 90 วันก็เดี๋ยวจัดให้นะฮะครับผม สนใจทักมาได้นะครับเรามีสีน้ำตาลอีกคันนะมีสีน้ำตาลอีกคัน Mazda CX-3 เรามี 3 คันเลยนะครับตั้งแต่ปี 2019 สีแดงสีขาวและสีน้ำตาล นี่นะครับ ให้ดูอาร์คนะฮะ อาร์คเดิมๆเลยนะครับเดิมๆ ไม่มีเห็นอาร์คเนาะกลมๆนะครับเห็นอาร์คนะครับกลมๆ คือรถรุ่นใหม่พี่เคาะยังไงก็บางนะครับเพราะมันสามารถเปลี่ยนชิ้นได้เปลี่ยนเปลือกได้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับมาลองขับได้นะฮะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับกับ CX-3 สีขาวนะครับ 545,000 บาทมี gift voucher ให้ 20,000 นะครับเอามาเป็นส่วนลดได้เงินสดกลับบ้านได้เป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นนะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ CX-3 สีแดงดีกว่า สวยมากคันนี้สวยมากๆเลย ใหม่มากกลิ่นภายในยังใหม่อยู่เลยนะครับ ได้สีแดงแก้วด้วยนะครับสีแดงคือตัวชูโรงของเขาเลยแล้วที่สำคัญเป็นตัว SP ราคารถใหม่ล้านกว่านะครับผมขายแค่699 699ไม่พอพี่มีเงินสดอยู่ในมือ 20,000 บาทเงินสดอยู่ในกระเป๋าพี่ 20,000 บาทเป็นอะไรก็ได้นะครับ สนใจทักแอดมินมาเลยเดี๋ยวผมให้ที่ปรึกษาการขายรีวิวรถให้ละเอียดอีกทีนะครับไอ้สะเก็ดหินตรงฝากระโปรงเล็กน้อยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับให้สวยเลยนะครับได้เห็นรถเดิมๆนะฮะครับผมเพิ่งเข้ามา ฝากไว้ด้วยเดี๋ยว 5:30 เจอกันเดี๋ยวดูว่ารถใหม่มีอะไรเข้ามาอีกนะครับเข้ามาเยอะเลยนะครับ ทานข้าวให้อร่อยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะครับสวัสดีครับ